โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับโมเดเนียหรือแมเรียนกันนะฮะ เป็นคลิปแรกที่จะมาพูดถึงตัวละครตัวแรกแล้วก็ เป็นตัวละครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ โอเค ก็ให้ขอทำความเข้าใจกันไว้ก่อนว่า ถ้าพูดสลับระหว่างแมเรียนกับโมเดเนียเนี่ยให้รู้ว่าเป็นตัวเดียวกันนะฮะ โอเค พูดถึง skill เนี่ยของแมเรียนเนี่ย เป็นสาย minigun ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะฮะ เรียกว่าน่าจะอ่าพลังโจมตีอาจจะสูงสุดในเกมเลยก็ได้ เพราะว่า เอ่อโบนัสเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยเพิ่มถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ต่อนัด ใช่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อนัดถือว่าเยอะมากนะฮะ
アニスが宿舎で小麦粉で遊ぶんだって。
ขณะที่คนอื่นอยู่ประมาณ ห้า
私は外に追い出されました。
ก็ดูโมเดลตัวละครก่อนนะฮะ
ここは指揮官みたいです。暖かいんです。
จุดอ่อนของแมเรียนเนี่ยอยู่ที่ เอ่อ ตอนที่กด ulti เนี่ยแมเรียนอาจจะ จะสามารถนั่นได้เนาะ สามารถโดนโจมตีแล้วตายก่อนได้ แล้วพอแมเรียนยืดเวลายืดระยะ burst ต่อไปจาก สิบไปสิบห้า เนี่ย อาจจะทำให้เกิดปัญหายากขึ้นได้ฮะ อันนี้ผมมาให้ดูนะผมติดด่านไหนนะ โอเคเนาะ ติดด่านนี้ประมาณ หมื่นแปดพัน ฮะ อืม สายฝืนอย่างนี้แหละฮะ แต่ว่าเก่งนะ ถือว่าทำให้สายฝืนเล่นได้ถึงจุดๆนี้ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับผมนะ แนะนำว่าใครที่ไม่มี burst สามที่สามารถทำ damage ได้เยอะๆเนี่ย เอ่อเมเรียนค่อนข้างแข็งแกร่งนะ อันนี้ผมให้ดูนะว่า เอ่อ ไม่มีด่านที่ผมยังไม่ได้เคลียร์ในเส้นทางเส้นทางที่ผ่านมานะ จริงๆจะบอกว่าตอนมาอัดคลิปผมก็นั่งเคลียร์ทุกด่านแล้วแหละ ใช่ ไปแอบนั่งตีมาเนี่ย แล้วก็มาติดอันนี้อันสุดท้ายพอดี
行きます。
โอเค ก็ตามนี้ฮะ ถามว่าคุ้มค่าในการเปิดไหมผมว่าคุ้มค่านะ เพราะว่าค่อนข้างแข็งแกร่งสำหรับคนที่ไม่มี burst สามจริงๆฮะ แต่จุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือ กาชาฮะ ใช่ เดี๋ยวเราคลิปคลิปนี้เราจะพาไปดูกาชากันฮะว่ายากแค่ไหนส่วนจุดอ่อนของแมเรียอีกอย่างหนึ่งนะ คือการตีบอสอาจจะยากหน่อยฮะ เพราะว่า damage ตอนกด burst เนี่ยอาจจะ ไม่ได้ไม่ได้จัดจ้านเท่าไหร่นะ แต่ก็ใช่ว่าจะตีไม่ได้นะ ยังใช้ใช้เล่นได้อยู่ แล้วก็มี พี วี พี ที่แมเรียน burst อาจจะไม่ค่อยเอ่อส่งผลเอฟเฟกต์รุนแรงเท่าไหร่เนี่ย โอเค ประมาณนี้นะสำหรับแมเรียนนะฮะ หรือโมเดเนีย ก็เนื่องจากตอนนี้เอ่ออยู่ในช่วงที่แมเรียนหรือโมเดเนียเนี่ยยังเอ่อเป็น pick up rate เนาะ สามารถใช้ตั๋วทองสองร้อยตั๋วแรกได้ ก็สำหรับใครที่ต้องการ burst สามที่แข็งแกร่งนะแนะนำให้ไปเปิดหานะ อืม แต่แต่ ข้อแม้ที่ผมจะพูดก็คือถ้าเกิดอ่า ไม่มั่นใจในดวงตัวเองเนี่ย อาจจะข้ามไปก่อนก็ได้ เพราะว่า ในอนาคตอาจจะมี burst สามที่มี damage แรงเหมือนกันนะ อืม แต่ เพราะบางคนอ่ะมันก็อาจจะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ดวงดีไง อาจจะไม่สามารถการันตีสองร้อยได้ แต่ถ้าเกิด เออมั่นใจว่าสามารถการันตีสองร้อยได้แล้ว อาจจะหรือมั่นใจในดวงพอสมควรเนี่ย ก็เปิดหาเลยฮะ ผมแนะนำว่าคุ้มค่าแน่นอนฮะในการเปิดหาแมเรียนนะ โอเค ก็รู้สึกเหมือนเป็นการอวยมากกว่าการบ่นนะ ต่อไปก็ถึงเวลาทุกคนรอคอย ว่าทุกคนอยากเห็นแน่เลย กาชาของผมนะฮะ โอเค อันนี้เป็นอีกอันที่ผมอัดกาชาทิ้งไว้นะ เพราะว่าตอนนั้นผมต้องการความเงียบนะอัดในห้องพระด้วยนะ แล้วก็อัดตอนวันที่หนึ่ง อ่า หนึ่งมกราเนาะ ตอนตู้เข้าใหม่ๆพอดี โอเค เราจะมาดูกันนะครับว่าเรทหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันอันตรายแค่ไหนฮะ ใครชอบความเสี่ยงเนี่ย เปิดได้นะ เพชรผมมีสามหมื่นนะ ก็ตอนนั้นมีตั๋วทองอีกยี่สิบใบนะฮะ จะดูว่าได้แมเรียนเท่าไหร่นะ ตอนนี้อยู่ในห้องพระนะไสยศาสตร์เต็มที่ ใช่ ความเชื่อมีอะไรเอามาให้หมด นะฮะ รอบแรกฮะ ตั๋วทองใบที่สิบใบแรกฮะ อืม อ่า สีม่วงสวยงามนะทุกคน ใช่ ผมไม่ได้เป็นคนแคร์ เอ่อ เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ มากนะ ถ้าไม่ใช่ตัวที่ต้องการ ใช่ ผมต้องการแมเรียน นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกไปนะว่าจุดอ่อนคือกาชานะฮะ เศษหนึ่งเปอร์เซ็นต์จุดอ่อนจริงๆ ออกยากมาก
な。
หลายคนจะเห็นว่าทีมผมมีทั้ง เอ่อ ดีและไม่ดีนะ ก็นั่นแหละฮะ ไม่ออกนะฮะ สามรอบแล้วเนาะ คือถ้าเกิดได้ S ถ้าเกิดได้ เอส อาร์ มาเนี่ย ผมก็แค่แลก เอ่อ เม็ดเกลือส้มนะ เอ่อ แล้วก็เอาไปเปิดเพิ่มนะ แค่นั้นแหละ ก็จะของเกลือต่อไปนะ เห็นป่ะ เอส อาร์ เยอะไปหมดเลย เริ่ม เริ่มสับสนแล้ว โอเค อันนี้เปิด เอ่อ friend point เนาะ สิบแต้ม มีตอนนี้ ยี่สิบห้า แต้มแล้วก็รอบที่หนึ่งเกลือ ที่สองเกลือนะฮะ โอเค เกลือสะใจละ ได้เวลาเปิดต่อ
こんにちは。
อันนี้แลกก่อน
中央政府
แลกมาเลยฮะ
統合電子補充シス
วันนี้ผมที่ผมแลกอยู่นะ ผมถือว่าเนี่ยคือตัวประกันฮะ ความเชื่อส่วนตัวอย่าทำตามเนี่ย
クレジット決済完了。
ผมคิดว่าเนี่ยคือตัวประกัน เพราะฉะนั้นหลังจากเนี้ย มันต้องออก คุณต้องออกแล้ว ใช่ อันนี้คือความคิดผมนะ แค่ความเชื่อส่วนบุคคลนะ ไม่ต้องทำตามก็ได้ อ่ะ เยียบ อือหือ ออร่าม่วงแบบนี้ แตกท้องไหม ไม่แตกนะ ยังคงเหมือนเดิมนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของจริงฮะ อันนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าเกลือนะ มันจะมีเกลือกว่านี้อีก จะบอกให้ อืม มีเสียงไหมเอ่ย ใช่แล้วสีม่วง อันนี้คือยังไม่เกลือนะฮะ ถ้าคนอาจจะถามว่าเกลือที่สุดเป็นยังไง เดี๋ยวก็ดู คือในการเปิดแต่ละครั้งเขาจะมีสิ่งที่เกลือที่สุดและสิ่งที่ไม่เกลือที่สุดเนาะ อ่ะ หรือหมื่นแปดแล้วนะ จากสามหมื่นนะ
何かを探
เช็คก่อน
ゆっくりと見てくれよ、
มีเอ่อหนึ่งหมื่นชิ้นส่วนแล้วนะได้หนึ่งหมื่นแต้มนะ
お客様。
แล้วก็แลกได้เท่าไหร่
お客様も気に入るだろう。
โอเคนั่นแหละ เปิดหนึ่งที่ ได้แอนฮะ สุดยอด ไม่ได้อะไรเลยจริงๆ เอาละแอนออกมาแล้ว แอนล้างเกลือไปแล้ว ต้องออกแล้วล่ะช่วงจังหวะนี้ อือหือม่วงนะฮะ ไม่มีคำว่าแตะทองนะผมบอกเลย แตะทองคืออะไรเราไม่รู้จักนะฮะ อืม นี่แหละฮะ เกลือที่สุดของที่สุดนะ ผมยังไม่เคยได้ฟ้าล้วนนะ บอกไว้ก่อน เอ้ย แล้วก็ออกทองแล้ว และคนแรกที่ออกก็คือ ใครอะ โอ้ ออกทองคนเดียวเนาะ มิสซิลิสฮะ คนที่ผมใช้ประจำครับคนนี้ เซนตี้นั่นเองหรือเซนตินะฮะ นะฮะ เบอร์สองที่แข็งแกร่ง อันดับต้นๆของเกมนะ
ゆっくりご覧ください。ショッパホリック。
มีเท่าไหร่ละสามพันหกฮะ
私のモールへようこそ、
แลกไปงั้นแหละ
お客様。おお、見る目があるじゃないか。
ยังไม่ได้อยู่ดี โอเค ถือว่าใช้ได้นะ ได้เซนติมา ผมมีเซนติอยู่แล้วหนึ่งดาว เอ้ยศูนย์ดาวนะ ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งดาวแล้ว อ่ะ ม่วงฮะ ไม่แตกฮะ ก็เกือบเกลือนะ ก็เกือบเกลือที่สุดละ อืม ออกทองฮะ ออกกี่คนเอ่ย โอ้โห ยืนคนโดดคนเดียวแบบนี้ คิวกิมซะด้วย ออก และนี่คือการเจอครั้งแรกระหว่างผมและลาพันเซลเนี่ย ใช่ ทำให้จิตใจผมมากเลย ออกลาพันเซลเนี่ยบอกให้ อ่ะให้ดูเพชรนะเหลือเท่าไหร่หกพันฮะหกพันสุดท้าย อันนี้เอาเอาเซนตี้มาอัพจริงนะ อันนี้ก็ไสยศาสตร์หนึ่งอย่างนะ เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวผมจะพูดให้ว่าผมมีความเชื่ออะไรอยู่ มันจะมีจุดแดงอ่ะ เออ ตัวจุดแดงข้างล่างอ่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดมีตัวใหม่เข้ามามันจะขึ้นจุดแดงไง แบบตัวที่สามารถรับเกียรติได้ ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าไมเลียนมา หรือถ้าเกิดคิวกีมาก็จะขึ้นจุดแดง อื้อหือ เกมสุดๆนะฮะ และนี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะ สามครั้งสุดท้าย นะ เปิดในช้ำใจท้าย ว่าไปเมื่อไหร่ไมเลียนจะเข้าเนี่ย ไม่ถึงไมเลียนจริงๆอ่ะ อึ๊บ ผมไม่คาดหวังแล้ว ผมขอหนึ่งดาวพอตอนนี้แหละเออแล้วก็เสียบไปสีทองออกฮะ อืม ตอนนี้ออกเยอะนะ ลายล้อมด้วย เอส อาร์ นะฮะ เอลิเซียน คนนี้ก็คือ ใช่เลยฮะ เห็นผ้าพันแผลก็รู้แล้วโมเดเนียอีกคนหนึ่งนะฮะ
守ってあげます。
เออจริงๆเมื่อกี้มันผมผมสีเงินเนาะ โอเค กาชาก็ประมาณนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกเลยฮะว่ามีเกลือนะ แล้ว rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี้ถ้าเกิดใครไม่มั่นใจจริงก็ไม่แนะนำนะ อืม ตอนนี้ผมก็ใช่ทีผมโมเดเนียหนึ่งดาวนะ
先に行って偵察を。
แค่เดลต้ามากเขินกดเดลต้าให้ดูดิ ก็
指揮官、
นั่นแหละฮะ
強くなりました。
status เพิ่มขึ้นเนาะ ก็อย่างที่เตือนไว้นะว่าถ้าใครแบบอยากเปิดเปิดได้ฮะ คุ้มค่าแน่นอนถ้าเปิดได้ แต่ถ้าเกิดเปิดไม่ได้ขึ้นมาก็อ่าอาจจะ เรียกว่าเจ็บปวดรวดร้าวขึ้นมาในกระเป๋าตังค์ของคุณได้ครับเพราะว่า จริงๆ ออกยากจริงจังมาก ก็ตู้กาชาไมเลียนก็สิ้นสุดลงด้วยประการฉะนี้เนี่ย ไม่มีเปิดเพิ่มแล้ว
こんにちは。
จริงๆคือมีแหละ แต่ว่าคงไม่ได้เปิดเอ่ออัพเป็นคลิปแล้วเนาะ
合法的に入手できない品物が欲しいの。
แลกมาก็ได้ได้แค่นี้
合理的な選択だ。
ใช่ฮะย้ำอีกครั้งนะ ใครงบไม่พอก็ ไม่เป็นไรฮะ อาจจะข้ามก็แล้วแต่แล้วแต่ฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้าฮะ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะว่าแมรี่แข็งแกร่งจริง แต่ว่าจุดอ่อนก็มี ถ้าได้มาก็สามารถผ่านด่านได้ง่ายขึ้นจริงๆนะนะ เพราะฉะนั้นความแข็งแกร่งไม่ใช่แค่การลือกันไปเองฮะ แข็งแกร่งจริงๆฮะ แล้วเจอกันฮะ บ๊ายบาย